ใครดูแล้วก็เชิญมาเมาหมอยกันได้นะครับ กับเรื่อง No Way Up งาบคลั่งไฟลต์หนังแอคชั่นสัตว์กินคนเรื่องใหม่ที่ผมบอกเลยว่าโคตรจะลุ้นระทึกสุดๆ อึดอัดสัสๆไปเลย ขอสปอยช่องตัวเองล่วงหน้าหน่อยนะครับ ผมตอนนี้ผมกำลังมี plan จะทำจัดอันดับหนังฉลามแดกคนที่ดีที่สุดในปัตตภีนะครับ แต่ทีเนี้ยผมกำลังคิดอยู่ว่าเรื่องเนี้ยผมจะเอาไปจัดลงใน list ด้วยไหม เพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้โฟกัสไปที่ฉลามมากเท่าไหร่นัก แล้วอีกเรื่องนะครับผมมีน้องบางท่านนะฮะคอมเมนต์เข้ามาว่าพี่ครับพี่ถ่ายคลิปในบ้านร้างหรือเปล่าครับ พี่ถ่ายในห้องเก็บของหรือเปล่าครับ ไม่ใช่นะไอสัตว์นี่บ้านกูเองนะ บ้านกูจริงๆยังผ่อนไม่หมดด้วย แต่นี่เพื่อความสบายใจของพวกมึงนะนี่กูซื้อนี่มาเลยเนี่ยอ่ะกูซื้อสีเนี่ยสีเนี่ยเต็มมาทาบ้านใหม่นะ พวกมึงจะได้สบายสบายใจนะที่ มาว่ากันที่เรื่องย่อก่อนนะครับ เรื่องราวเนี่ยจะเริ่มจากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะฮะกำลังจะไปเที่ยวพักผ่อนกันที่เกาะสบาดหัดสวรรค์แห่งหนึ่งนะฮะโดยหนังเนี่ยจะโฟกัสไปที่เอวานางเอกของเรื่อง ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกสาวของถ้าจำไม่ผิดนะลูกสาวของผู้ว่าการรัฐซึ่งก็ถือว่าสูงมากพอสมควรนะ แล้วก็จะมีแบรนดอนนะฮะ แบรนดอนจะเป็นบริการส่วนตัวของนางเจดแฟนสาวของเอวา แล้วก็ไคเพื่อนของเจด โดยจะมีอีกครอบครัวหนึ่งนะครับที่จะเป็นตัวเดินเรื่องไปด้วยกันนะครับคู่ๆกันไปนั่นคือครอบครัวของตายายและหลานสาว ทั้งหมดนะครับได้ขึ้นเครื่องบินนะฮะตรงไปยังจุดหมายปลายทาง แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์เครื่องบินขัดข้องขึ้นเพราะว่ามีนกเนี่ยบินเข้าไปชนในใบพัดใบพัดตรงปีกเครื่องบินนะผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน แล้วทำให้เครื่องบินเนี่ยเกิดระเบิด จากนั้นเครื่องบินก็ตกสู่มหาสมุทรทำให้ในเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมีผู้รอดชีวิตอยู่แค่หยิบมือเดียว นั่นคือกลุ่มของเอวากับกลุ่มของตายายหลานสาว ทั้งหมดจึงต้องหาทางเอาชีวิตรอดก่อนที่อากาศในเครื่องบินเนี่ยจะหมดลงนะฮะโดยที่ไม่ให้โดนฉลามแดกด้วย นั่นคือเรื่องราวคร่าวๆทั้งหมดของ No Way Up นะครับซึ่งจริงๆแล้วมันจะมีอีกตัวละครหนึ่งก็คือสจวตหนุ่มชาวอินเดียแหละที่รอดตายมาด้วยนะแต่ตัวนี้มันไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ตัวหนังเนี่ยดำเนินเรื่องได้ค่อนข้างจะดีเลยนะฮะไม่ช้าเกินไปเหตุการณ์เริ่มเรื่องลากยาวไปจนถึงเหตุการณ์ที่เครื่องบินจมสู่ก้นมหาสมุทรแล้วเนี่ยผมจับเวลาไอ้นาฬิกาข้อมืออยู่ในโรงหนังเนี่ยนะใช้เวลาประมาณทั้งสิ้นกลมๆยี่สิบนาทีบวกลบซึ่งไม่ถือว่าเป็นการปูเรื่องที่นานมากนักแล้วซีนเครื่องบินตกเนี่ยในหนังเรื่องนี้เนี่ยผมว่าเขาทำออกมาได้ลุ้นระทึกมากนะดูมันดูสมจริงมากซึ่งถ้าให้ผมเทียบกับหนังที่ผมมองว่าทำฉากเครื่องบินตกได้ดูดีที่สุดนะชั่วโมงนี้นะผมให้เรื่อง Sosiety of the Snow หนังที่สร้างจากเรื่องจริงอะนะที่ฉายอยู่ใน Netflix ขณะนี้เนี่ยผมมองว่าหนังเรื่องนั้นเนี่ยผมให้ฉากเครื่องบินตกไว้ที่สิบเต็มสิบคะแนนเฉพาะฉากเครื่องบินตกนะถ้าเทียบกันเวทน้ำหนักกันหนังเรื่องนี้หนังเรื่อง No Way Up เนี่ยผมจะให้ฉากเครื่องบินตกเขาไว้ที่ แปดจุดห้า คะแนนแต่การปูเรื่องช่วง ยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยผมจะแอบติดเรื่องของการแสดงเรื่องของบทบางอย่างที่คือหนังมันพยายามจะยัดให้เรารู้จักกับตัวละครให้เราผูกพันกับตัวละครซึ่งผมมองว่าบางจุดมันดูน่ารำคาญโดยเฉพาะบทบทพูดของเพื่อนพระเอกอะซึ่งแม่งแบบแม่งน่ารำคาญสัสๆเลยอะมันเป็นประเภทที่แบบนึกจะเล่นเหี้ยอะไรก็เล่นนึกจะเกรียนอะไรก็เกรียนอะแล้วแบบโห มันเหมือนกับหนังพยายามจะยัดตัวละครตัวนี้ให้เป็นตัวโจ๊กของหนังอะแต่มันกลับกลายว่าตัวละครตัวนี้มันกลายเป็นตัวละครที่น่ารำคาญแทนแล้วยิ่งในซีนที่ต้องหาทางเอาชีวิตรอดในเครื่องบินน่ะในเครื่องบินที่จมไปแล้วในทะเลเนี่ยจากบรรยากาศที่มันกดดันกดกดกดดันเหี้ยทุย จากบรรยากาศที่มันดูกดดันอึดอัดเนี่ยแทนที่เขาจะปล่อยให้มันแบบกดดันอึดอัดระทึกให้สุดไปเลยอ่ะมันกลายเป็นว่าเราจะต้องมาเสียอารมณ์เพราะการเล่นมุกแป๊กๆกันของไอ้ตัวละครประเภทนี้แต่ทั้งหมดนั่นน่ะอาจจะเป็นข้อเสียเพียงไม่กี่อย่างของหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้นะฮะถ้าไม่คิดอะไรมากนะผมว่าองค์รวมของหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้ดูดีเลยอืมหลังจากที่เครื่องบินเนี่ยตกสู่ก้นมหาสมุทรน่ะซีนในหนังแทบจะมีแต่ซีนภายในตัวเครื่องบินมีดำน้ำลงไปหาของในตัวเครื่องบินนั่นแหละบ้างเออแล้วก็จะมีการตัดฉากไปที่อ่าหน่วยกู้ชีพบ้างเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยกู้ชีพเออและไอ้ตรงเฮี้ยเนี่ยกูก็รำคาญเหมือนกันคือแม่งจะมีซีนที่พวกกู้ชีพกู้ภัยเนี่ยคุยเฮฮาปาจิงโกะกันแบบคุยเถอะคือหนังอะมันเหมือนกับจะทำให้เหมือนกับเราต้องรู้จักกับตัวละครหน่วยกู้ชีพขึ้นมาอีกเหรอซึ่งมันไม่ได้มีบทบาทสำคัญอะไรเลยอะเหมือนกับมึงพยายามจะให้กูรู้สึกมีความผูกพันกับหน่วยกู้ชีพอีกด้วยว่างั้นแต่มันก็เป็นแค่ซีนไม่ยาวมากหรอกครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนังอะนะที่เหลือก็จะวนเวียนอยู่กันในห้องโดยสารคิดหาทางเอาชีวิตรอดกันว่ากันถึงความรู้สึกในห้องโดยสารหลังจากเครื่องบินลงสู่ก้นมหาสมุทรบ้างนะครับคือผมบอกเลยว่าโคตรกดดันและอึดอัดสุดๆใครที่เป็นโรคกลัวที่แคบเนี่ยหนังเรื่องนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณอืมความกดดันของหนังเรื่องนี้ที่เราต้องเจอคือเหล่าตัวละครที่กำลังติดอยู่ใต้ทะเลนึกภาพตามนะฮะในเครื่องบินที่อากาศกำลังจะหมดลงอืมซึ่งในมหาสมุทรเนี่ยมันก็ไม่เห็นท้องฟ้าไม่เห็นเหี้ยอะไรมืดไปหมดและยังมีความเสี่ยงว่าเครื่องเนี่ยกำลังถูกบีบอัดจากแรงดันน้ำคล้ายๆกับเหตุการณ์ข่าวดังเรือดำน้ำไททันประมาณนั้นในหนังเนี่ยมันก็จะมีฉาก jump scare บ้างนะบางครั้งไม่เยอะอะไรมากเป็นเสียงผนังในเครื่องเนี่ยแบบกำลังบีบตัวมาดังตุบตุบบุ๊บให้เราตกใจให้เราลุ้นว่าหายเครื่องมันกำลังโดนบีบอัดแล้วว่ะแถมรอบๆตัวเครื่องบินเนี่ยก็ยังมีกลุ่มฉลามเนี่ยฝูงฉลามเนี่ยว่ายวนอยู่รอบเครื่องบินแล้วก็ยังมีไอ้ฉลามบางตัวเนี่ยบุกเข้ามาในเครื่องบินได้ด้วยเพราะว่าในเครื่องบินบางส่วนประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องเนี่ยน้ำท่วมเข้ามาแล้วและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกครั้งที่เครื่องบินเคลื่อนไหวเนี่ยเครื่องจะค่อยตกลงสู่ก้นเหวของมหาสมุทรเนี่ยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแถมพอมีพวกหน่วยกู้ชีพมาเนี่ยพอเราเห็นว่าหน่วยกู้ชีพมาเนี่ยเริ่มจะมีความหวังขึ้นมาแล้วสุดท้ายหน่วยกู้ชีพแม่งก็โดนฉลามแดกหนังประเคนความกดดันที่ถาโถมเข้ามาในหลายๆจุดซึ่งผมซูฮกเลยว่าการนำเสนอไอเดียตรงจุดนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆรวมถึงการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆภายในหนังนะผมมองว่าทำออกมาได้ค่อนข้างจะผูกเรื่องโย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 งเรื่องได้ดีถึงแม้ว่าในหลายๆครั้งเนี่ยเขาพยายามจะยัดโน่นนี่นั่นเข้ามาเพื่อให้ เอ่อเป็นเขาเรียกว่ายังไงนะเหมือนกับอำนวยความสะดวกในการแก้ไขปัญหา แต่มันก็จะเป็นจุดที่เราพอมองข้ามไปได้อะเออมันก็หนังนั่นแหละ แต่คุณสังเกตกันไหมครับว่าสิ่งที่ผมเพิ่งจะเล่าไปทั้งหมดเนี่ยแทบจะไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับฉลามเลย ผมถึงบอกไปในทีแรกไงครับว่าผมไม่มั่นใจนะว่าหนังเรื่องนี้จะเรียกว่าเป็นหนังสัตว์กินคนได้หรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยมันคือหนังติดแหงกหาทางเอาชีวิตรอดที่มีฉลามเป็นอุปสรรคประกอบเข้ามาเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าจะให้เทียบให้เห็นภาพอ่ะต้องเทียบกับหนังเรื่อง The Shallow นรกน้ำตื้นนะฮะอันนั้นน่ะหนังฉลามแดกคนที่แท้ทรูเลย The Shallow จริงๆก็เป็นหนังติดแหงกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ความกดดันประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนังเรื่องนั้นเนี่ยมันจะเกี่ยวกับฉลามเพียวๆเลยฉลามขาวยักษ์เนี่ยในขณะที่หนังเรื่องนี้เนี่ยจะกระจายความกดดันไปในปมปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฉลาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องบินใกล้จะตกเหวแล้วอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขาดอากาศหายใจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เครื่องบินจะถูกบีบอัดแล้วอีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไป แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในหลายๆซีนเนี่ยที่เขาทำออกมาเนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างจะดูอลังการจริงๆนะอย่างซีนที่ถ่ายไกลๆให้เห็นว่าเครื่องบินเนี่ยใกล้จะตกลงสู่ก้นของก้นมหาสมุทรแล้วจริงๆนะเห็นฉากนี้แล้วแม่งกูบอกเลยว่าโคตรจะขนลุกอะแต่อย่างซีนฉลามแดกคนเนี่ยผมมองว่าเขาพยายามที่จะหลบในหลายๆซีนไม่ให้เห็นว่าแดกแบบกัดคนเลือดสาดกระจายอะไรอย่างนั้นจะมีที่โหดที่สุดก็น่าจะเป็นฉากที่คนโดนกัดขาขาดคงด้วยว่าเขาต้องการจะประหยัดงบหรือเปล่าอะไรก็ว่ากันไปนะซึ่งถ้าเราดูไปเรื่อยๆเนี่ยผมจะรู้สึกว่าไม่มายกับเรื่องฉลามละผมจะหมายว่ามึงจะหาทางเอาชีวิตรอดจากการติดอยู่ในเครื่องบินที่ติดอยู่ในก้นมหาสมุทรอีกทีเนี่ยได้ยังไงมากกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือการคาดเดาไม่ได้ของหนังเกี่ยวกับการตายของตัวละครบางตัวนะ ตรงนี้อาจจะสปอยหนักหน่อยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้ดูนะปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลย แต่กลับมาดูกูด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามึงปิดแล้วปิดเลยนะ คือเอาง่ายๆเลยหนังเรื่องนี้มันถูกเปิดตัวมาโดยที่หนังจะพาเราไปรู้จักกับตัวละครแบรนดอนบอดี้การ์ดของเอวาเนี่ยเป็นตัวละครแรก ซึ่งหนังเนี่ยจะถูกปูมาเรื่อยปูมาเรื่อยและในหลายๆซีนหลายๆฉากเนี่ยเราจะเห็นว่าแบรนดอนเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นกึ่งตัวเอกของเรื่อง มีซีนที่เราจะได้เห็นความเป็นผู้นำความตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาความรู้สึกเป็นห่วงเอ็นดูนางเอกเหมือนกับเป็นลูกสาวคนหนึ่งเราจะรู้สึกว่าแบรนดอนเนี่ยเป็นพระเอกของเรื่อง มันก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่คาดคิดไงว่าแบรนดอนจะโดนแดกเป็นคนแรก ตอนที่แบรนดอนเนี่ยโดนฉลามเนี่ยลากลงไปแดกในน้ำเนี่ยกูไปคิดในใจเลยว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันตัวเอกยังไงเดี๋ยวแม่งก็ต้องโผล่ขึ้นมามันอาจจะเอามีดแทงฉลามอะไรก็ว่ากันไปสุดท้ายแบรนดอนไม่โผล่ขึ้นมาอีกเลยอีกจุดหนึ่งนอกจากเรื่องบรรยากาศที่ชวนอึดอัดกดดันแล้วเนี่ยผมชอบในการแสดงอารมณ์ของตัวละครบางตัวมากอย่าง เขาจะเล่นไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์ของตัวละครการสูญเสียคนที่ตัวเองรักในไปในเหตุการณ์เนี้ยมันทำให้ผมยิ่งรู้สึกว่ามันยิ่งนอกจากว่าจะระทึกอึดอัดกดดันแล้วมันยังมีความหดหู่เพิ่มเข้าไปอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนางเอกที่ต้องมาสูญเสียแบรนดอนไป คือแบรนดอนเนี่ยมันก็เหมือนกับมันเป็นบริการของเอวาแต่มันก็เลี้ยงเอวามาตั้งแต่เอวาเป็นเล็กๆเออเป็นเด็กน้อยอ่ะเป็นเด็กแดงอ่ะเหมือนกับแบรนดอนก็เหมือนกับเป็นพ่อคนหนึ่งของเอวารวมไปถึงซีนความสัมพันธ์ของตายายหลานด้วยซึ่งในเรื่องเนี่ยเขาจะเสียคุณตาไปในเหตุการณ์ครั้งนี้เช่นกันพูดถึงในส่วนของคู่ยายหลานบ้างเนาะสำหรับคนที่ไปดูมาแล้วนะมันจะมีช่วงซีนที่เอวาเนี่ยจะเสนอไอเดียว่าให้ทุกคนเนี่ยใส่ชุดดำน้ำของผู้โดยสารที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยพร้อมกับพุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำโดยใช้อะไรนะมันจะเหมือนเป็นเครื่องออกซิเจนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเป็นกับแรงดันน้ำให้ให้พุ่งขึ้นไปได้สู่ผิวน้ำเนี่ยตรงเนี้ยเราจะสังเกตได้ว่ายายเนี่ยจะคอยย้ำตลอดเลยว่าฉันเนี่ยเป็นนักว่ายน้ำเก่าเนี่ยฉันเคยได้แชมป์ว่ายน้ำตอนอายุสิบหกเรื่องว่ายน้ำเนี่ยฉันเซียนฉันเก่งฉันเจ๋งอย่างนู้นอย่างนี้แม้แต่ซีนช่วงท้ายๆเนี่ยที่ชุดดำน้ำเนี่ยมันไม่พอกับคนเนี่ยยายก็บอกว่าไม่ต้องเอามาให้ฉันเลยเรื่องว่ายน้ำเนี่ยฉันเนี่ยเบอร์หนึ่งฝั่งธนเลยซึ่งการที่หนังเนี่ยมันย้ำจุดนี้มากๆเนี่ยมันกลับนำไปสู่ซีนที่หดหู่ที่สุดของหนังเรื่องนี้นั่นคือซีนที่ทุกคนเนี่ยทำตามแผนของเอวาใส่ชุดประดาน้ำเตรียมหนีออกจากเครื่องบินมีการใช้ฟองน้ำไล่ฉลามซึ่งผมไม่รู้นะว่าในชีวิตจริงๆเนี่ยฉลามมันกลัวฟองน้ำจริงๆเหมือนอย่างที่ในในหนังเขาบอกหรือเปล่าแต่จะมีอยู่คนเดียวที่ไม่ยอมหนีออกจากเครื่องบินก็คือยายคุณยายที่ย้ำนักย้ำหนาว่าตัวเองว่ายน้ำเก่งโน่นนี่นั่นเคยเป็นแชมป์ว่ายน้ำอายุสิบหก สิบห้า สิบห้าอะไรว่าไปกลับกลายว่าคุณยายต้องรอความตายอยู่ในเครื่องบินเพียงคนเดียวตรงนี้ผมมองว่ามันตีความได้หลายมุมอยู่นะผมกำลังคิดว่าสิ่งที่ยายย้ำมาทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นการพูดเพื่อให้คนเบาใจเออว่าเออยังไงคุณยายถึงจะอายุมากแต่คุณยายก็เคยเป็นแชมป์ว่ายน้ำมาก่อนโดยเฉพาะมีหลานสาวตัวเล็กๆอยู่ด้วยอาจจะทำให้หลานเนี่ยรู้สึกว่าอุ่นใจว่าถ้าเกิดว่าหนูหนูรอดนะคุณยายก็ต้องรอดด้วยนะทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยคุณยายอาจจะว่ายน้ำไม่เป็นเลยด้วยซ้ำก็ได้หรือคุณยายอาจจะว่ายน้ำเป็นแต่อาจจะรู้สังขารตัวเองว่าฉันไม่มีทางที่จะขึ้นจากเครื่องบินที่ตกลึกขนาดนั้นนะขึ้นไปสู่ผิวน้ำได้หรอกมีอีกตัวละครหนึ่งที่มีเพื่อนผมเนี่ยเขาก็เหมือนกับมาเถียงมาพูดคุยกับผมมาแหละว่าเฮ้ยทำไมมันจากที่มันดูเป็นลูกคุณหนูเนี่ยทำไมจู่ๆมันดูเก่งขึ้นขนาดขนาดนั้นวะก็คือตัวละครเอวาซึ่งในมุมมองของผมนะตัวละครเอวาเนี่ยจะถูกปูมาเหมือนกับว่าเป็นลูกคุณหนูอะนะที่ต้องมีแบรนดอนบริการส่วนตัวคอยดูแลแต่หลังจากที่การจากไปของแบรนดอนที่โดนฉลามแดกเนี่ยเราจะเห็นว่าเอวาจะเริ่มมีความคิดมากขึ้นดูโตขึ้นดูมีมีมีไอเดียดีๆในการที่จะเอาชีวิตรอดก็คือพูดง่ายๆแหละเหมือนกับเป็นเป็นผู้นำของกลุ่มผู้รอดชีวิตนะผมมองว่าเอวาไม่ได้จู่ๆโตขึ้นขนาดนั้นเว้ยเอวาจริงๆแล้วอ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำมีความเก่งกล้าสามารถอยู่ในตัวอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามีพ่อที่เป็นผู้ว่าการรัฐเนี่ยคอยแบบเอาโอเอาอกเอาใจแบบไปหวงแบบไข่ในหินซึ่งในความเป็นจริงแล้วเอวาอาจจะไม่ได้ต้องการอย่างนั้นเอวาอาจจะใช้ชีวิตได้โดยที่ไม่มีแบรนดอนเลยด้วยซ้ำและเอวาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเอวาสามารถเอาชีวิตรอดได้โดยที่ไม่ต้องมีแบรนดอนพอพูดถึงเรื่องซีนฉลามอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วแหละว่าซีนฉลามเนี่ยเขาเหมือนจะถ่ายหลบจะเหมือนกับให้เราเห็นฉลามน้อยๆเห็นแค่ feel อารมณ์ feel บรรยากาศของคนโดนแดกก็คืออย่างที่บอกไปว่าเราจะไม่ได้เห็นฉากที่ฉลามกัดคนแม่งๆเลือดสาดอะไรขนาดนั้นจะมีบ้างมีมีมีอยู่ประมาณซีนสองซีนแค่นั้นแหละซึ่งเป็นซีนสองซีนที่ใช้เวลาไม่กี่วิเท่าไหร่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นว่าอย่างเคสของแบรนดอนเนี่ยที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็มาบอกลาเอวาแล้วก็โดนฉลามเนี่ยลากลงไปแดกในน้ำส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้หรือฉากที่นักไอ้นักประดาน้ำเคาะกระจกเรียกเนี่ยเออแล้วเห็นฉลามโผล่มาข้างหลังเนี่ยเราจะไม่เห็นว่านักประดาน้ำคนนี้โดนฉลามแดกยังไงเราจะเห็นแค่ขาของนักประดาน้ำเนี่ยลอยผ่านหน้าต่างเครื่องบินอืมซึ่งมันเป็นเรื่องที่ถ้าใครต้องการไปเสพความแหวะความโหดความดิบของสัตว์กินคนเนี่ยอาจจะต้องคิดอีกทีนะคิดอีกทีว่าหนังเรื่องนี้เหมาะกับคุณหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดจะไปเสพบรรยากาศความอึดอัดกดดันของหนังติดแงกเนี่ยผมบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้ซื้อคุณได้เต็มๆโดยรวมกับหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องยอมรับตรงๆนะว่าเรื่องของ production การจัดการต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำออกมาดูดีเท่าไหร่นักยิ่งเรื่องของการแสดงผมว่ามันก็ไม่ได้แสดงดีเดอะไรมากมายยิ่งกับพวกบทพูดเนี่ยกูบอกเลยว่าแม่ง บางตัวละครเนี่ยอย่างไอตัวละครเพื่อนพระเอกเพื่อนไอเพื่อนเพื่อนเอวาเนี่ยกูไม่รู้ว่า มึงจะมาเล่นเป็นตลกน่ารำคาญอย่างนั้นทำไมอ่ะอืมคือจากบรรยากาศหนังมันกำลังจะมาดีมาทรงดีอึดอัดกดดันเนี่ยมึงเจอเจอมึงพูดไม่กี่ประโยคเนี่ยมันกลายเป็นว่าไอ้ควยเอ้ยเล่นอะไรที่อะไรไม่เข้าเรื่องผมเลยจะเป็นต้องตัดคะแนนตรงจุดนี้ไปหนึ่งคะแนนดังนั้นผมจะให้คะแนนของหนังเรื่องนี้ไว้ที่เก้าเต็มสิบคะแนนครับ ปรบมือดังๆลั่นๆเลยเรื่องนี้กูชอบมากใครไม่ชอบกูไม่รู้นะเออลืมไปเลยมันจะมีอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงและขำๆนิดหน่อยในตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นตุ๊กตาน้องหมาตัวนึงเอ้ยน้องหมีหรือน้องหมาที่อะไรเนี่ยชื่อมิสเตอร์ทิปมิสเตอร์ทิปจะเป็นตุ๊กตาของเด็กผู้หญิงซึ่งเราจะเห็นตั้งแต่ต้นเรื่องเลยว่านางเนี่ยจะถือตุ๊กตาตัวเล็กๆตัวนี้อยู่ตลอดเวลาเออแล้วมันมีความรู้สึกแปลกๆอย่างนึงว่าผมเนี่ยลุ้นให้ตุ๊กตาตัวเนี้ยมึงรอดนะเว้ยมึงรอดนะเว้ยมึงต้องอยู่กับน้องเนี่ยเป็นจนจบเรื่องนะซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ากูจะลุ้นทำไมกับตุ๊กตาว่ะแต่เขาผมมองว่าเขาทำมาได้ดีผมไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ารำคาญหรือว่ายัดมาโดยไม่มีเหตุอะไรเออซึ่งสุดท้ายตุ๊กตาตัวนี้ก็รอดไปกับน้องมิสเตอร์ทิปก็รอดไปกับน้องได้ขึ้นเครื่องบินได้ขึ้นฮอด้วยกันแต่น้องก็บอกว่าคุณตาน่ะรู้สึกอุ่นใจเสมอที่ได้อยู่ใกล้กับมิสเตอร์ทิปแล้วน้องก็โยนมิสเตอร์ทิปเนี่ยลงสู่ก้นมหาสมุทรอีกครั้งหนึ่งผมคิดนะว่าถ้าเกิดว่าหนังเรื่องนี้อยู่ในจักรวาลเดียวกันกับ Toy Story เนี่ยเออซึ่งเท่ากับว่ามิสเตอร์ทิปจะมีชีวิตเนี่ยมิสเตอร์ทิปที่รอดขึ้นเครื่องบินไปกับน้องได้เนี่ยก็คงจะด่าน้องในใจนะไอ้คุยกูจะรอดตายอยู่แล้วมึงเอากูลงไปทิ้งกูทำไม อาร์ ไอ พี นะครับมิสเตอร์ทิป กูก็สงสารมึงเหมือนกัน และนั่นก็คือความรู้สึกหลังดู No Way Up งาบคลั่งไฟลต์ของผมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะเม้นพูดคุยกับผมก็มาเม้นกันใต้คลิปได้นะ เดี๋ยวผมจะลงไปตอบนะครับผมสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในบทหนังเรื่องถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ